สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย วันนี้พบกับมอส ดนัย Channel วันนี้ออกมาตัดผมครับบ่ได้ทำงาน มื้อนี้หยุดงานครับ งานบ่ค่อยมีก็เลยได้หยุด ออกมาตัดผมอยู่ ข้างนอก ต้องใส่แมส ต้องใส่หน้ากาก อนามัยครับปิดไว้ เพราะว่าช่วงนี้ก็โคโรนาระบาด มาอีกรอบแล้วครับ ออกมาข้างนอกต้องใส่แมสปิด อากาศก็หนาวครับ อากาศติดลบ เมื่อคืนก็หิมะตกครับ แต่ว่าตื่นบ่ทันแล้ว ตื่นบ่ายสองครับ ออกมาหิมะละลายเบิดแล้วครับ นี่ร่องรอย ร่องรอยหิมะ ต้องย่างข้ามทางไป ร้านตัดผมครับ ช่วงนี้อากาศหนาวรถก็หลายครับ ออกมาตัดผม ต้องข้ามถนนไปฝั่งนั้นเพื่อที่จะตัดผม ข้างๆก็มีร้าน ขายของ นะครับ รถก็หลาย ต้องข้ามทางนะครับ อากาศ ต้องข้ามร้านตัดผมอยู่ฝั่งนั้นนะครับ รถก็หลายครับช่วงนี้ ต้องข้ามไปร้านตัดผมฝั่งนั้น ร้านตัดผมปิดครับพี่น้อง แต่ว่าโทรตามแล้ว นะครับ โทรตาม ช่างตัดผมแล้วเดี๋ยวก็มานะครับ เดี๋ยวประมาณยี่สิบนาที นะครับ เดี๋ยวต้อง ไปหาซื้อขนมปังรอซะก่อนประมาณยี่สิบนาทีจั่งมาใหม่นะครับ ต้องไปซื้อขนมปังอยู่ร้านขนมปังรอก่อน นี่เป็นร้านขนมปังนะครับ
방문해 주셔서 감사합니다.
เดี๋ยว นี่เป็นร้านขนมปังนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ขนมปัง ตอนนี้ต้องรออีกสักประมาณสิบนาทีนะครับให้ช่างตัดผมมานะครับ ผมก็จะต้องไปย่างเล่นอยู่ใน เอ่อห้างซะก่อน เพราะว่าอากาศหนาวนะครับ ต้องไปย่างเล่นอยู่ ในห้างรอ หาเบิ่งของเบิ่งหยังเฮ็ดท่านะครับ ต้องข้ามทางอีกแล้วครับ ข้ามถนนนะครับรถกระไร ต้องข้ามไปมาดฝั่งนั่นนะครับเพราะว่ารถหลาย ต้องรอช่างตัดผมมา ตอนนี้ก็อยู่ในมาร์ทนะครับ มาย่างเล่น ถ้าช่างตัดผมมานะครับเพราะว่าอยู่ข้างนอกอากาศหนาว ต้องเข้ามาอยู่ข้างในห้างอุ่นๆนะครับ ย่างเล่นเบิ่งของ นี่ครับบรรยากาศ ห้าง เป็นมาร์ทนะครับแต่ว่าใหญ่จักหน่อย มีต้นคริสต์มาส นี่ก็จะเป็น ของใช้ คือตลาดบ้านเฮานะครับ ขึ้นมาย่างเล่นซื่อๆนะครับบ่ได้ซื้อหยังเพราะว่า มาตัดผมแล้วร้านตัดผมมันปิด แต่ว่ามันมีเบอร์โทรนะครับให้โทรตามช่าง ก็เลยโทรไปแล้วเพิ่นบอกว่าอีกประมาณยี่สิบนาที จั่งมาใหม่นะครับก็เลยต้องมาย่างเล่นท่าซะก่อน ตรงนี้ก็จะมีพวกรูปปั้นนะครับมีกระดิ่งที่ผมเคยซื้อไป ติดไว้หน้าห้องนะครับเป็นฮวงจุ้ยเป็นกระดิ่ง ช้างนะครับ มีกระดิ่งมีเสียงนะครับ กระดิ่ง มีของใช้หลายอย่างนะครับ คือตลาดบ้านเรา